ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศจิตรักษ์เรื่องคัมภีร์ "บวร" ตอนที่สี่นะครับ ตอนแรกบอใบไม้บ้านหมายถึงพ่อแม่ลูก ตอนที่สองวอแหวนวัดหมายถึงพระสงฆ์ ตอนที่สามรอเรือโรงเรียนหมายถึงครู แล้วก็ตอนที่สี่รอเรืออีกประเภทหนึ่งคือรอเรือราชการนะครับ ก่อนที่จะนำรายละเอียดเกี่ยวกับราชการมาเรียน กระผมขอน้อมนำเอาเรื่องบัณฑิตสามเณรในธรรมบท มาเรียนเพื่อเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการพัฒนา นะครับ การร่วมด้วยช่วยกัน เรื่องมีอยู่ว่า เด็กชายบัณฑิตนะครับ อายุเจ็ดขวบ บิดามารดาส่งเสริมสนับสนุนให้บวชเป็นสามเณร นี่คุณพ่อคุณแม่ท่านปรารถนาดีกับลูก เมื่อลูกอยากจะบวชก็ส่งเสริมให้ได้บวช ท่านบรรพชาเป็นสามเณรโดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบรรพชาแล้ว วันหนึ่งสามเณรก็ได้ไปบิณฑบาตกับพระสารีบุตรนะครับ โดยสามเณรประคองถือบาตรไป ระหว่างทางท่านก็เห็นคนวิทน้ำเข้านา เกิดสงสัยก็เลยถามพระสารีบุตรว่าน้ำมีจิตใจหรือไม่ครับ พระเถระก็ตอบว่าน้ำไม่มีจิตใจ สามเณรก็เลยคิดนะครับว่า คนนี่สามารถวิทน้ำหรือว่าบังคับน้ำซึ่งไม่มีจิตใจ ให้ไปสู่ ทิศทางที่ตนเองต้องการได้ แต่ว่าเหตุใด คนมีจิตใจ จึงไม่สามารถบังคับจิตใจตนเองให้อยู่ในอำนาจของตนได้ นะครับ นี่เป็นประเด็นที่สามเณรท่านคิดนะครับ เดินต่อไปอีก ก็ไปเห็นคนกำลังใช้ไฟลนลูกศรนะครับ เพื่อดัดลูกศรให้ตรง สามเณรก็ถามว่าลูกศรนั้นมีจิตใจหรือไม่ครับ พระเถระท่านก็ตอบว่าลูกศรไม่มีจิตใจ สามเณรก็คิดต่อครับว่าคนสามารถดัดลูกศรที่ไม่มีจิตใจให้ตรงได้ แต่ทำไมไม่สามารถดัดจิตใจของตนให้อยู่ในอำนาจได้ อืม น่าคิดนะครับ เดินต่อไปก็ไปเห็นคนกำลังถากไม้ เพื่อที่จะทำล้อเกวียนนะครับ ก็ถามว่าล้อเกวียนนั้นมีจิตใจหรือไม่ครับ พระเถระท่านก็ตอบว่าล้อเกวียนไม่มีจิตใจหรอกลูก สามเณรก็เลยคิดว่าคนสามารถนำเอาท่อนไม้ที่ไม่มีจิตใจมาทำเป็นล้อเกวียนเป็นดุมเกวียนได้ แต่ทำไมคนที่มีจิตใจอยู่กับตัวเองเนี่ยจึงไม่สามารถบังคับจิตใจทำจิตใจของตนให้อยู่ในอำนาจได้ เมื่อคิดได้เช่นนี้ สามเณรบัณฑิตก็เลยเกิดความคิดที่จะไปปฏิบัติธรรมเจริญสมณธรรมบำเพ็ญเพียรทางจิตนะครับ ก็เลยขอเมตตาอนุญาตต่อพระสารีบุตร ถวายบาตรให้กับพระเถระได้ประคองถือไปแทน ตนเองก็ขอไปปฏิบัติธรรม ด้วยความเมตตากรุณาของพระอุปัชฌายะ ท่านก็ถามว่าเธอจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนล่ะ สามเณรก็กราบเรียนว่าที่กุฏิของกระผมครับ พระเถระท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าถ้าไปปฏิบัติธรรมที่กุฏิของสามเณรเนี่ย ไม่ปลอดภัย ไม่สัปปายะ ไม่สะดวกสบายโดยประการทั้งปวง ท่านจึงบอกว่าให้ไปที่กุฏิเรา ก็เลยมอบกุญแจกุฏิให้ไป ก่อนที่จะ จากพระอุปัชฌาย์ สามเณรก็ยังกราบเรียนว่า ถ้าบิณฑบาตได้ปลาตะเพียนมา หมายถึงอาหารนะครับ ปลาตะเพียนทอด ขอเมตตาเอามาฝากกระผมด้วยนะครับ พระเถระท่านก็รับคำด้วยความเมตตา ประเด็นตรงนี้ขอหยุดนิดหนึ่ง พิจารณาดูครับ ว่าพระสารีบุตรท่านเป็นผู้ปกครอง ท่านเป็นผู้ใหญ่ ที่มีปกติ ให้โอกาสแก่เด็กนะครับ พระสารีบุตรท่านให้โอกาสกับเด็กที่จะได้ทำความดีอย่างอุกฤษ ทั้งๆที่เวลานั้นเป็นเวลาบิณฑบาตนะครับ โดยกาลัญญุตาแล้วไม่ได้ หาใช่เวลาที่จะไปจะไปปฏิบัติธรรมไม่ แต่เมื่อท่านเห็นว่าลูกศิษย์ของท่านมีความปรารถนาอย่างยิ่งยวด ที่จะไปปฏิบัติธรรมไปเจริญสมณธรรม โดยวิธีบำเพ็ญเพียรทางจิตเนี่ย ท่านก็จึงอนุโมทนาและก็อนุญาตให้ไป ประเด็นตรงนี้ได้ข้อคิดนะครับ คติของความเป็นผู้ใหญ่ ที่พอจำได้ก็คือว่าเป็นผู้ใหญ่ให้ดีต้องมีหลัก ผู้น้อยรักชื่นชมนิยมทั่ว เป็นผู้ใหญ่มิใช่ใหญ่อยู่ที่ตัว หรือที่หัวขาวงอกเป็นดอกเลา เป็นผู้ใหญ่ต้องรู้หลักของนักปราชญ์ให้โอวาทใช่ว่าจะด่าเขา เป็นผู้ใหญ่ต้องรู้จักความหนักเบา มิใช่เอาแต่อำนาจเข้าฟาดฟัน ได้ข้อคิดในการเป็นผู้ใหญ่นะครับ กลับมาเรื่องสามเณรบัณฑิตครับ เมื่อสามเณรเริ่มบำเพ็ญเพียรทางจิต บำเพ็ญเพียรทางจิตเจริญสมณธรรมของท่านเนี่ย ร้อนถึงท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นจอมเทพครับ บรรดุกัมพลศิลาอาสน์ ที่ท่านประทับนั่งแข็งขึ้นมา ก็เลยทรงเล็งเห็นว่าสามเณรกำลังปฏิบัติธรรม เนี่ยครับประเด็นอยู่ตรงนี้แล้ว ท้าวสักกะ ท่านเห็นสามเณรจะทำความดีอย่างอุกฤษ ก็จึงมีเทวบัญชารับสั่งให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ คือท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวนท้าวกุเวนก็คือท้าวเวสสุวรรณที่เรากราบไหว้บูชากันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ มีเทวบัญชาให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์เนี้ย ไปเฝ้าดูแลอารักขาสามเณรบัณฑิตในทิศทั้งสี่ครับทิศตะวันออกทิศ ใต้ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือ ทิศเหนือนี่ก็เป็นหน้าที่ของท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรนะครับ ส่วนพระองค์เองก็ทรงบันดาลให้ฝูงนกที่อยู่ในวัดน่ะให้บินหนีไปที่อื่น เพื่อจะได้ไม่ส่งเสียงรบกวนสมณเณรบัณฑิต จากนั้น ท้าวสักกะก็รับสั่งให้จันทเทพบุตรหยุดดวงจันทร์ไว้ก่อน รับสั่งให้สุริยเทพบุตรหยุดดวงอาทิตย์ไว้ก่อน เนี่ยเราจะเห็นว่า เพียงสามเณรอายุเจ็ดขวบทำความดีอย่างอุกฤษนะครับ พระอาทิตย์พระจันทร์ยังหยุดการโคจร นะครับ ส่วนท้าวสักกะเองพระองค์ก็ไปเฝ้าถวายอารักขาสามเณรอยู่ที่สายยูประตูห้องที่สามเณรปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง ตัดมาที่พระสารีบุตรครับเมื่อบิณฑบาตได้ปลาตะเพียนแล้วก็นึกถึงลูกศิษย์ป่านนี้คงหิวแล้วล่ะ ก็กลับวัดครับจะนำอาหารไป ส่งให้สามเณรลูกศิษย์ พระพุทธองค์ครับพระพุทธเจ้าทรงทราบเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยพระญาณ ก็จึงทรงดำริว่าหากพระองค์ไม่เสด็จไปอารักขา สามเณรบัณฑิตก็จะไม่สามารถบรรลุธรรม ไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ พระพุทธองค์จึงเสด็จไปอารักขาสามเณรที่ซุ้มประตูวัดหรือที่หน้ากุฏิสามเณรเนี่ยแหละครับ เมื่อพระสารีบุตรมาถึง ก็จึงตรัสถามปัญหาสี่ข้อขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดถึงปัญหาและการตอบปัญหาสี่ข้อนี้ ระหว่างที่พระพุทธองค์ตรัสถามและพระสารีบุตรถวายวิสัชนาอยู่นั้นเนี่ย สามเณรบัณฑิตได้สดับไปพร้อมๆกัน จนในที่สุดสามเณรบัณฑิตก็ได้บรรลุพระอรหันต์ในทันทีนั้นนะครับ เมื่อสามเณรท่านบรรลุพระอรหันต์แล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัส ให้พระสารีบุตรนำอาหารไปให้กับสามเณร เมื่อสามเณรได้ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเทพพยดาทั้งหลายมีท้าวสักกะเป็นต้นเป็นประธาน ก็หยุดการถวายอารักขา พระอาทิตย์ก็ได้เคลื่อนไปตามปกตินะครับเป็นเวลาบ่าย บรรดาภิกษุทั้งหลายเห็นเหตุการณ์ตลอดก็จึงพูดคุยกัน พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เวลาผู้มีบุญบำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย จะมีเทพพยดามาถวายอารักขาคุ้มครองป้องกัน แม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังต้องเสด็จมา ท่านทั้งหลายครับ ข้อคิดเรื่องบัณฑิตสามเณรนี้ท่านจะเห็นว่าเพียงสามเณรอายุเจ็ดขวบ บำเพ็ญเพียรทางจิตกระทำความดีเพื่อบรรลุธรรม นะครับได้รับการสนับสนุนตั้งแต่โยมพ่อโยมแม่ส่งให้เข้ามาบวช พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌายะเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะครับ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ก็ยังเสด็จมาถวายอารักขา จนเป็นที่มาแห่งการบรรลุธรรม ท้าวสักกะเทวราชหรือที่เราเรียกว่าพระอินทร์ ก็นิ่งอยู่ไม่ได้ต้องเสด็จลงมาถวายอารักขามีเทวบัญชาให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มาช่วยกันถวายอารักขา จันทเทพบุตรดูแลพระจันทร์สุริยเทพบุตรดูแลพระอาทิตย์หยุดการโคจร อย่างนี้แสดงให้เห็นว่า สามเณรเจ็ดขวบเด็กคนหนึ่งสามเณรองค์หนึ่งอายุเจ็ดขวบจะทำความดี ทุกภาคทุกส่วนล้วนมาร่วมมือกันส่งเสริมให้สามเณรถึงความดี ท่านทั้งหลายครับ ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ ถ้าส่งเสริมยินยอมพร้อมใจให้ลูกชายได้เข้ามาบวช มีลูกชายหมายใจจะให้บวชได้ภาคเพียรเรียนสวดในพระพุทธศาสนา รู้หลักปักมั่นกตัญญูตาได้ห่มผ้ากาสาแทนค่าน้ำนม ก็จะเป็นมงคลชีวิตประสิทธิ์พรให้กับลูก นะครับ พระสารีบุตรเป็นผู้ใหญ่ ท่านใหญ่ด้วยเมตตาไมตรีอย่างแท้จริง ดังที่ได้กราบเรียนแล้ว ทีนี้พระพุทธเจ้านี่คือใครล่ะครับ พระพุทธเจ้าก็หมายถึงผู้นำศาสนาในพื้นที่ ผู้นำศาสนาในชุมชน นะครับ ตั้งแต่ตำบลก็มีเจ้าคณะตำบล อำเภอมีเจ้าคณะอำเภอ จังหวัดก็มีเจ้าคณะจังหวัด นี่เป็นองค์กรสงฆ์ เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถือว่าเป็นองค์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ท้าวสักกะหรือพระอินทร์นั้นคือใครท่าน ก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คณะผู้บริหารสมาชิกสภา มีใครบ้างนะครับ นายกอบต พร้อมทั้งสอบจ ขอประทานโทษ นายกอบต นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลใช่ไหมครับ คณะผู้บริหาร นายกเทศมนตรีพร้อมทั้งสธ สมาชิกสภาเทศบาล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมทั้งสอบจ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นี่คือในส่วนของท้าวสักกะ ซึ่ง มีภารกิจสำคัญมากเลย นะครับ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่คือใครครับ หนึ่ง ครู อยู่ที่โรงเรียน สอง กำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ในชุมชน เป็นผู้นำหมู่บ้าน นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สาม คือใครครับ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ ก็สำคัญ สี่ คือใครครับ ประธานชุมชนครับ พร้อมกับกรรมการหมู่บ้าน ประธานชุมรชุมชนนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เพราะท่านมีองค์ประกอบคือกรรมการหมู่บ้าน เพราะกรรมการหมู่บ้านคือรากฐานของชุมชน เนี่ยถ้าจะเห็นนะครับ ต่อมาจันทเทพบุตรคือใครครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลครับ ต้องเข้ามามีส่วนร่วม สุริยเทพบุตรล่ะคือใคร อปพรครับ ก็คืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ซึ่งมีจิตอาสาอยู่แล้ว นั้นท่านจะเห็นว่าบ้านวัดโรงเรียนราชการเนี่ย ร่วมมือกันอย่างนี้นะครับ เริ่มที่แม่แก้ที่พ่อก่อที่ลูกปลุกที่ครูบาอาจารย์ ฝากวิญญาณเอาไว้ที่พระสงฆ์เสริมส่งจากนักการเมือง หนุนเนื่องจาก สภา สภาอบต สภาเทศบาล สภาอบจ นี่แหละครับ ถือคติว่าเพียงสองมือไม่พอจะยื้อยุด เพียงสองมือไม่พอคิดแก้ไข เพียงสองมือไม่พอป้องกันภัย ต้องรวมใจรวมพลังทั้งชุมชน นี่ ถ้าเราทำให้ชุมชนของเราหมู่บ้านของเรา เข็มเล่มเดียวตกในหมู่บ้าน เข็มเล่มเดียวตกในชุมชน คนได้ยินทั้งหมู่บ้าน คนได้ยินทั้งชุมชน ไม่ว่าจะเป็นบวกไม่ว่าจะเป็นลบนะครับ ชัดเจนมาก ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆ ตรงนี้ครับเป็นเรื่องของจิตใจนะครับ หากไม่ได้ช่วยปวงชนให้พ้นทุกข์ เราจะมีความสุขหรือไฉน หากไม่ได้ช่วยปวงชนให้พ้นภัย เราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้เลย นี่ข้อคิดสำหรับการมีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำชุมชน หรือผู้นำชุมชน ในการที่จะมีจิตอาสาในการที่จะพัฒนาคนในชุมชน ตามทฤษฎีของสมณเณรบัณฑิตนะครับ ต้องร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ ไม่ปล่อยให้ประชาชนต้องทนทุกข์ เข้าไปปลอบปลุกเปลี่ยนใจให้ต่อสู้ ไม่ปล่อยปละละเลยนิ่งเฉยดู ไปยืนอยู่เคียงข้างสร้างมวลชน ที่ใดทุกข์เข้าไปขับไล่ทุกข์ ที่ใดสุขไปต่อเติมเพิ่มพูนผล พร้อมช่วยเหลือเอื้ออำนวยช่วยทุกคน โดยไม่บ่นไม่ท้อไม่งอมือ นี่คือผู้นำต้นแบบนะครับ เพราะฉะนั้นในความมืดเราต้องการแสงสว่าง ในการเดินทางเราก็ต้องการเข็มทิศ ในการดำเนินชีวิตเราต้องการการมีส่วนร่วมครับ ร่วมกายพร้อมร่วมใจไม่ขัดแย้ง ร่วมออกแรงสมทบไม่หลบหนี ทุกอย่างร่วมเรียกว่าสามัคคี เป็นความดีสร้างสรรค์ชุมชนมั่นคง